สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่าน วันนี้ดวงพรก็จะพามาเก็บรายละเอียดงานประตูนะคะ งานแตกเล็กแตกน้อยนะคะ ไม้ประตูค่ะ ประตูบ้านเรือนของเรา ที่เห็นขัดอยู่นี้คือไม้สักนะคะ เป็นไม้สักทองค่ะ นี่คือเก็บรายละเอียดส่งลูกค้าค่ะ ลูกค้าค่ะ ประจำเนาะเป็นช่าง ได้โทรมาสั่งให้เอาประตูไปส่งให้หน่อยนะเจ๊บอกอย่างนี้ทางเราก็ขัดไว้แล้วนะครับ ขัดไว้เรียบร้อยแล้วแหละ แต่เรา อยากจะขัดให้ลูกค้าอีกเนาะ เพราะจะได้ มีงานไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าลูกค้าจะได้มั่นใจในตัวฝีมือของเราเนาะเก็บงานให้ลูกค้าดีๆเนาะ แตกเล็กแตกน้อยเราไม่มองข้ามนะคะ ทางร้านไม่มองข้ามนะคะ พยายามเก็บให้ลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ รอยแตกตรงนี้เห็นไหมคะ นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยบางครั้งก็จะปล่อยผ่าน แต่ทางร้านเราไม่ปล่อยผ่านนะคะ ใส่ใจคุณภาพนะคะ ทำให้ดีๆค่ะ เผื่อวันหน้าลูกค้าจะได้บอกต่อนะคะ อันนี้คือ เก็บ อัดฝุ่นเข้าไปนะคะ อัดขี้เลื่อยลงไปหยอดกาว แล้วก็ขัดเก็บงานรายละเอียดนะคะ ก่อนลูกค้าจะเอาไปติดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ คือช่างนะคะ ช่างเขาก็ได้ติดใจในฝีมือของเรานะคะ ติดใจในฝีมือของเราใช้บริการมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ ช่างคนนี้นะคะ ท่านก็ได้ มาสั่งงาน วันนี้เอาไปก่อน 5 บานนะคะ วันนี้เราก็พยายามทำเก็บงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่าที่เรา เก็บให้ได้นะคะ จะพยายามทำเต็มที่ค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าประทับใจในผลงานของทางร้านของเรานะคะ วันนี้เราก็หยิบยกเรื่องงานขัดประตูนะคะ งานขัดประตูไม้สักค่ะ ขัดประตูบานไม้สักไม้สัก อันนี้เขาเรียกว่าบานปีกนกนะคะ บานประตูปีกนกค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บนะคะ เก็บรายละเอียดเพื่อที่จะเอาไปส่งให้ลูกค้า แต่ตอนนี้เราเพิ่งจะขัดได้1บานนะคะ ขัดได้1บานนะคะ เราก็จะพยายามขัด ให้ถึง5บานให้เสร็จนะคะ เพื่อที่จะเอาไปส่งคุณลูกค้าให้ถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านกรุณาอุตส่าห์มาใช้บริการทางร้านของเรา อันนี้ใช้กันมา หลายปีเลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้ก็ได้อุดหนุนเรามาหลายปีนะคะ ท่านมีงานบ่อยๆ เราก็ภูมิใจนะคะ ที่ลูกค้ามาอุดหนุนเราเนาะเป็นช่างค่ะ ช่างค่ะ นี่จะพาไปดูนะคะ ตรงจุดที่เราจะ อุดนะคะ ยังไม่แห้งนะคะ วิธีการขัดนะคะ ไอ้ที่เราหยอดกาวทิ้งไว้นะคะ เราต้องให้แห้งๆนะคะ เราค่อยเอาเครื่องขัดมาขัดนะคะ เอาเครื่องขัดมาขัดแบบนี้ค่ะ พยายามถูไถเก็บขัดรายละเอียดนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไม้สักเป็นไม้ ที่บ่งบอกทำประตูโดยตรงนะคะ ใครมีไม้สักเป็นประตูบ้านถือว่าดีมากๆนะคะ คลิปนี้ ขอ FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์หน่อยนะคะทางร้านจะได้มีคลิปมานำเสนอให้ FC ทุกท่านได้ดูอีกในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดทางร้านของเราขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้คราวหน้าจะเอามาให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ